อ๋อที่เห็นนี่คือเป็นพระมาลัยครับ มาจากเป็นพระอรหันต์เป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ ลงมาจากสวงสวรรค์โปรดญาติโปรดโยมโปรดสัตว์นรก ให้เป็น ลมเย็นเป็นสุขก็เลยมาประยุกต์เฮ็ดให้เป็น
เฮ็ดคล้ายๆว่าเพิ่นลงมาจากสวรรค์อีหลี
ให้เพิ่นลงมาจากสวงสวรรค์อีหลี
ครับ
มาให้แต่ญาติโยมใส่บุญทำบุญทำทานเนาะก็เลยเอามาดัดแปลงให้คล้ายๆเป็นหุ่นพระสงฆ์
ครับ
ลงตัวแทนนี่แหละครับ
เวลามีโยมมากก็ปล่อยลงมาบ่อาจารย์
ครับมีโยมมากกับนิมนต์คือยังในคลิปเลยครับ
อ่า
เช็ดไว้เพื่อให้ญาติโยมมาทำบุญในวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภา
ครับ
คม 65นี้เนี่ยเนื่องในงานผ้าป่าสามัคคี ของวัดท่าสะอาด
ครับบัดจะแล่น
บ้านเจริญตำบลกุนน้ำใสอำเภอเขาวังจังหวัดยโสธร
อาจารย์ก็เลยถ่ายลง TikTok แม่นบ่ฮะ
ครับกะโอ้ย <laughs> เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปสลาครับเห็นว่างามดีแปลกใหม่
เออ ครับ
ก็เลยลง TikTok
ครับบ่ได้ตั้งใจถ่ายมันบ่อาจารย์
บ่ได้ตั้งใจถ่ายครับ
แต่ว่าก็มีคนสนใจ
แม่นแต่ก็บ่คิดว่าสิมีคนสนใจหลายปานนี้
ครับ
มียอดวิวหลายปานใดกัน ยอดคนชมหลายปานใด
ตอนนี้อยู่ประมาณ 573,000 คนครับ
อืม
ตอนนี้
มาเบิ่งคลิปของอาจารย์เห็นบ่
ครับ